อีกแค่ สอง วันนะครับ Battle Pass ของเรานะครับก็จะหมดลงแล้ว แล้วก็จะมี Battle Pass ใหม่มานั่นเองนะครับคำถามหลาย ๆคำถามนะครับที่เพื่อนๆถามมาก็คือจะเป็น หนึ่ง เราสามารถที่จะเก็บแต้มสีเหลืองหรือว่าแต้ม Star Crystal ไปใน Battle Pass ใหม่ได้ไหม หรือเราควรจะแลกอะไรดีถ้าแต้มเรามีเยอะนั่นเองนะครับ คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของนัทนะครับ ซี ทู ยู นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อขาย Lucent นะครับแต่อันนี้นัทขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเงินเนี่ยที่เราซื้อมาจาก Lucent นะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องระวังไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเงินจากบอทหรือเปล่าและช่วงนี้นะครับทาง Amazon ครับก็มีการเหมือนกับอ่าแบนคนที่ อาร์ เอ็ม ที นั่นเองนะฮะยังไงนัทก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของนัทคนหนึ่งไว้ด้วยนะครับแต่การซื้อขาย Lucent นะครับมันเป็นการผิดกฎของเกมนะครับยังไงก็ ไตร่ตรองแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็คิดก่อนที่จะซื้อ Lucent นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ Star Crystal นะครับว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้ ใช้ ในเหมือนกับ Battle Pass ต่อไปได้ไหม แล้วถ้าเราไม่ใช้มันจะเป็นอะไรนะครับคำแนะนำที่หนึ่งนะครับ Star Crystal ใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไม่หมดนะครับ มันจะกลายเป็นยาสีเขียวนะครับ ยาสีเขียว ยาสีเขียวก็คือไอยาเพิ่มเลือดของเราอะซึ่งมันเป็นยาขวดเล็กด้วย มันไม่ใช่ยาขวดใหญ่นะครับ อันนี้นัดแนะนำเลย ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเพื่อนๆจะเหมือนดองไว้นะครับ นั้นไม่แนะนำให้ดองนะครับ อย่างน้อยก็ซื้อของแบบยิบยิบย่อยๆ ให้มันหมดไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกซอลโปรตีนนั่นเองนะฮะอ่าอันนี้เป็นการตอบคำถามว่า Star Crystal จะเป็นยังไงก็คือเปลี่ยนนั่นเองนะ เปลี่ยนเป็นยาสีเขียวนะฮะอ่ะเรามาดูข้อสองนะครับ ก็คือน่าจะเป็นคำถามที่หลายๆ คนถามมาเยอะแล้วนะครับ Star Crystal ควรจะซื้ออะไรดีนะครับ ถ้าหลายๆคนนะครับซื้ออาวุธใน Battle Pass หมดแล้ว อย่างเช่นอันเนี้ยนัดอะนัดซื้อเป็นอาวุธใน Battle Pass หมดแล้วอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับ เราก็สามารถที่จะไปซื้อนะครับ อันที่สำคัญที่สุดจะเป็น สาม อันนี้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับเป็น Contact สามร้อยนะครับ จะได้ สิบ อัน ถ้าเราซื้อครบ สาม อันมันก็จะได้ สามสิบ Contact เพิ่มขึ้นมานะครับรองลงมาก็จะเป็น Master Mastery Report นะครับ จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะเก็บอาวุธอาวุธนะครับ เร็วได้เร็วขึ้นอาวุธ Mastery นั่นเองก็คือ Passive นั่นเองนะฮะสามนะครับก็จะเป็น Soul Land นะครับ อันนี้แนะนำเลยแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายเหมือนกับ Pay to Win สายที่เติมเงินอยู่แล้ว เขาอาจจะไม่เลือก Soul Land เขาอาจจะเลือกอ่ะ Contact แล้วก็ Mastery นะครับ แต่ถ้าเราเป็นสายที่ไม่ได้เติมเยอะนะครับ ก็แนะนำให้เอา Soul Land นะครับเพราะว่าถือว่าดีมากๆเลยนะฮะอันเนี้ยสาม สาม สามนะครับจัดไปให้หมดเลยนะครับสามอันนี้นะครับ อันที่ไม่ควรซื้อก็คือ Abundant Fruit นะครับไม่แนะนำ Restoration Coin ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับ Skill Conversion เนี่ยยังไงมันไม่มี reset อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะค่อยๆซื้อได้ อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับ convert skill แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีplan จะเปลี่ยนสายนะครับ ไม่อยากเล่นมีดแล้วอยากไปเล่นดาบใหญ่ อยากไปเล่น ดาบโล่อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะซื้อไว้ได้แต่ สาม อันนี้สำคัญที่สุดนะครับลองลงมานะครับลองลงมาในมุมมองของนัทนะครับถ้าใครเป็นสายที่ไม่ได้ขายของมากใช่ไหมไม่ได้ขายของไม่ได้ฟาร์ม Lucent มาก แต่เราต้องการที่จะพัฒนาตัวละครนัทก็แนะนำให้ซื้อไอ้ Resistance Contract ต่อเลยนะครับอัดไปยาวๆเลยสำหรับอันนี้นะครับห้าสิบ ได้ หนึ่ง แต่ยังไม่คุ้มนะครับแต่สำหรับสายคนที่แบบเอ้ยอยากจะเก็บ Abyssal อยากจะฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทำอะไรกับเพื่อน เก็บแต้มอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะคุ้มนะครับแต่สำหรับสายขายของนะครับสายขายของนะก็แนะนำให้เป็น Trait Extraction อ่า Extraction Stone นั่นเองนะครับเราถอด trait มาขายได้สำหรับใช้อันนี้นั่นเองนะครับและอีกอันนึงนะครับ Trait Conversion อันนี้นัทคิดว่าทุกคนควรซื้อนะครับก็คือเป็น priority รองมาจาก สาม อันแรกนั่นเองนะครับ Trait Trait Conversion Stone เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะปลด trait นะครับทำให้เราสามารถที่จะปลด trait จากไอเทมของเราได้นั่นเองนะอย่างเช่นเอ้ยโอเค ตอนนี้ผมมีอาวุธแบบธรรมดาใช่ไหมแล้วแบบ trait มันไม่ดี สมมติ trait มันเป็น mana regen ครับเราจำเป็นต้องใช้ Trait Conversion Stone นะครับบวกกับไอเม็ดสีม่วงๆอ่ะไอ unlock trait อ่ะในการปลดก็คือสามารถที่จะซื้ออันนี้ได้นั่นเองนะแต่อันนี้ถ้าเราไม่อยากใช้เราอยากจะใช้อันนี้เราก็สามารถที่จะซื้อในพวกแบบ shop ต่างๆ ได้นั่นเองนะ Contract Coin อะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะซื้อได้นะครับอ่านี้ก็จะไล่มาอ่าเป็น Contract ใช่ไหมสามร้อย Mastery สามร้อย Solan สามร้อยอันนี้ซื้อได้อย่างละ สาม รอบนะครับลองลงมาก็เป็น Trait Conversion แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะเล่นเหมือนกับตัวละครให้เก่งๆก็สามารถใช้ Resistance ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ลองลงมาก็น่าจะเป็น Trait Extraction Stone ครับหินสีแดงนะครับมาอันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำนะ Mastery Report ถ้าใครอยากจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะเพราะมันมีเวลานานอยู่แต่เดี๋ยวอีก สอง วันเนี่ยมันก็กลับมาอีกแล้วเราก็สามารถซื้ออันนี้ ตอนนี้นั้นยังใช้ไม่หมดเลยนะครับอ่ะ ต่อมาอันที่นัดอันที่นัดแนะนำนะครับ อันที่นัดแนะนำเพิ่มเติมนะครับ พวกอันนี้ดีมากนะครับ มันจะทำให้เราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปฟาร์มอาหาร ใครเป็นสายทำอาหารใครอยากทำอาหารเองนะครับ ไม่อยากซื้ออาหาร หรือว่าไปฟาร์มแบบตอนฝนตกนะครับ condition ตอนกลางคืนไปฟาร์มไม่ได้สักที ซื้ออันนี้มาแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเอ้ยโอเค อย่างเช่น <coughs> Golden Apple เราต้องไปตัดไม้ตอนฝนตกแล้วโอกาสมันน้อยมากๆนะครับ ตัด สิบ อันยังไม่ได้ก็ซื้อมาแล้วก็ไป craft up up skill cooking ของเพื่อนๆได้นะครับ และถ้าใครเป็นสายเหมือนกับ พี วี พี หรือว่าสายแบบเอ้ยเล่น Secret Gate of Infinity ก็สามารถที่จะใช้ Rare Natural Essence อันนี้ได้นะครับ ซื้อ สิบห้า ได้ สิบ อันนะครับ สามารถทำยาแดงทำยา burn กับ buff damage ได้ ยี่สิบสี่ วินะครับอ่าสำหรับหลายๆคนที่ถามผมมาว่า เอ้ย เราควรซื้อซอลกับโปรตีนไหม ถ้าเพื่อนๆ เหมือนแต้มเหลือเป็นหลัก ห้า เหลือแบบแกว่งๆซื้อมาใช้ได้นะครับ แต่ซอลกับโปรตีนเนี่ยหลังๆไปถ้าเพื่อนๆแบบส่ง Amethoid ไปอะครับ เพื่อนๆก็จะได้อันนี้เยอะมากๆเลยสำหรับสำหรับสองอันนี้นะจะใช้แบบใช้จนไม่หมดเลย แต่อันที่สำคัญน่าจะเป็นอันนี้นะครับเนี่ย cooking นะครับ rare cooking อ่า ingredient อันนี้ก็จะหายาก พวกตกปงตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะหายากมากกว่านะครับ แต่อันนี้มันไม่มีตกปลาเนาะตกปลาเราต้องไปหาตกปลาเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อันที่สำคัญที่สุดนะครับทวนอีกรอบก็คือจะเป็น สาม อันแรกนี้นั่นเองนะสามอันแรกนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันก็คือจะเป็น Contract แล้วก็เป็น Trade Conversion นะครับ และหลังจากนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเฮ้ยโอเค เราอยากจะอัพอาวุธต่อสมุดต่อเพราะเราใช้อันนี้หมดแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ Abyssal Abyssal แต้ม Abyssal เราจะไม่เหลือให้ให้เติมอันนี้ใช้อันนี้แล้วนั่นเองนะอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคำแนะนำในการใช้ Star Crystal ใน Sud Star Shop หรือว่า Battle Pass ของเราก่อนที่ Battle Pass จะหมดไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง Battle Pass ใหม่นะครับในมุมมองของนัทนะครับ คาดว่า Cosmetic ที่มันจะเติมมาใหม่เนี่ย Cosmetic ที่มันจะเติมมาใหม่เนี่ยนัดคาดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกชุดนะครับ ไม่ใช่อาวุธแล้วมันน่าจะสลับกันนะอาวุธชุดอาวุธชุดอะไรอย่างนี้นะฮะอันต่อไปน่าจะเป็นชุดนะนี้เดาคาดการณ์ของนัทนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมมือถือนะครับ แล้วอยากจะเติมเกมถูกนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์อีกคนนึงนะครับ ให้ไว้ด้วยนะครับก็คือ Over Top Up นะครับ เติมเกมราคาถูกนะครับ ปลอดภัยไร้ refund ครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อย แพ็คใหญ่สุด ไม่จำเป็นต้องจ่าย สามพันห้าร้อย นะครับ สามารถที่จะจ่ายในราคาประมาณ สองพันสองร้อย สองพันหนึ่งร้อย สองพันสามร้อย ขึ้นอยู่กับค่าเงินในช่วงนั้นๆ ได้เลยนะครับ ถูกกว่าตั้งเกินพันบาทนะครับ ไม่เติมก็บ้าแล้วถูกต้องไหมครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนครับงั้นก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาถามคำถามที่แบบเหมือนเจาะจง หรืออยากจะมาดูนัดไลฟ์นะนัดไลฟ์ในช่วงเย็นๆทุกวันครับหลังประมาณทุ่มสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ถ้าวันไหนนัดไม่ไลฟ์นะก็จะมาพบกับนัดในคลิปวิดีโอได้นะเพราะว่าจะมีสอนนั่นเองนะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆฟาร์มให้สนุกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับทาง Amazon นะครับเขาก็ตรวจเป็นอย่างมากเลยเกี่ยวกับการ อาร์ เอ็ม ที นะครับก็ Real Money Trading นะครับก็คือเป็นการเหมือนกับเฮ้ยเทรดเงินนะครับก็ซื้อ Lucent ก็ขอให้ระวังไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้นัดขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ